สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพันธ์ค่ะ
อันปอไหนลูก
ปสี่ทับหนึ่งค่ะ
วันนี้อะไรให้ครูครับ
กล่องสุ่มบางแสนไฟท์คลับค่ะ
กล่องสุ่มบางแสนไฟท์คลับอ๋อใส่เสื้ออะไรมาด้วยเนี่ยโชว์ดิ <laughs> เป็นเสื้อบางแสนไฟท์คลับใช่ไหมโชว์ด้านหลังด้วยอ่ะโชว์ด้านหลังด้วย โอ้โห นี่แฟนคลับตัวจริง เป็นกล่องสุ่มบางแสนไฟท์คลับนะครับ นี่ สวยมากเลยกล่องนะครับ มี มีหูหิ้วด้วยนะ เป็นลักษณะเหมือนกระเป๋าเลยเนาะลองลองไล่ให้ฟังดิ
ชาไทยแก้วมังกร เพชรเอเชีย บัลลังก์เพชรพรณภา ข้าวหลามหนองมน เพชรซัมเมอร์ มิสเตอร์แก่น ซุปเปอร์ชับ เพชรเตชิน เพชรแสนสุข ค่ายบางแสน อิทเวล ค่ายบางแสน อิทเวล
ใครบางแสนสิบสองคน มีใครอยู่ในนี้ครูเดาว่าเป็นตูนข้าวหลาม ใช่ไหม
ไม่บอก
<laughs> ใช่แน่ๆเลยเพราะว่าคนเนี้ยมีคนชอบเยอะ ใช่ปะแกะเลยนะครับ มันมีซองอยู่ข้างในไหมลูก มีนะครับ
มีการ์ดด้วย
มีการ์ดด้วยอ่ะการ์ดเอาไว้ก่อนครูยังไม่ได้ดูนะ มีซองอยู่ข้างในนะครับ มาดูว่าข้างในจะเป็นใครนะครับ
ไม่ได้เขียนไว้อ่ะ
แกะเลยหนึ่งสองสามอะไรเนี่ย
เปิดด้วย
เปิดดู
ได้
ซีเคท
secret เขียนว่าอะไรลูก
ได้
เพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับ เพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับบัลลังก์เพชรบางแสนไฟท์คลับข้าวหลามบางแสนไฟท์คลับ บางแสนคลับคือมีสี่คนเลยในนี้ โอ้โห แล้วกูจะถ่ายถูกได้ไง <laughs> ถ่ายถูกแค่คนเดียวก็คือข้าวหลามนะครับ แล้วก็ไม่บอกว่ามีตั้งสี่คน อ๋อ โอเค จากพันนะครับ โอเค เป็นอย่างนี้นะครับ การ์ดบางแสนไฟท์คลับ โอเค ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย